อยู่กันที่ชายหาดบางแสนค่ะ ซึ่งเราจะมาเดินกินกันแบบจุกๆเลยนะคะ ทั้งซีฟู้ดไก่ย่างยำอะไรอย่างเงี้ย ปลาหมึกเขาดูใหญ่มากดู ให้ดู ทุกคน โคตรฟิน หืมหนังกรอบชอบมาก ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับแท็บอีกแล้วนะคะ ในช่อง Tabbii.K วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่ชายหาดบางแสนค่ะ ซึ่งเราจะมาเดินกินกันแบบจุกๆเลยนะคะ ทั้งซีฟู้ดไก่ย่างยำอะไรอย่างเงี้ย จัดเต็มแบบสุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าชายหาดบางแสนตอนนี้มีอะไรน่ากินบ้างนะคะ แต่แต่งตัวเรียบร้อยอย่างนี้เพราะว่าเผื่อจะไปวัดเนาะ ไปวัดก็คือติดกระดุมขึ้นมาอย่างนี้เลย เออ น่ารัก เดี๋ยวจะพาคุณโอ๊คไปทำบุญนิดหน่อยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะกินอะไรกันบ้างจ้า อ่าซึ่งวันนี้นะคะเราอยู่กันที่ชายหาดบางแสนแล้วทุกคนเราเห็นคุณหนูหลี่คุณเอมมี่มาถ่ายกันบ่อยมากใช่ไหมเราก็เลยอยากจะมารู้ว่าแบบช่วงนี้มันมีอะไรให้กินกันบ้างในบางแสนคนเยอะหรือเปล่าแต่ว่าเท่าที่ดูนะก็คือรถจอดเต็มแล้วนะ เต็มเลยนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องไปซื้อปลาหมึกย่างนะแล้วเราก็จะมาหาที่นั่งแถวนี้เพราะว่ามันใกล้รถใช่ไหมทุกคนแล้วอาจจะมีเสียงลมนิดหน่อยซึ่งรู้ไหมทุกคนว่าที่บางแสนอะไก่ย่างเขาอร่อยมากเลยอะมันมีหลายร้านมากคือมันเป็นไก่เหลืองซึ่งมันจะไม่ค่อยเหมือนที่อื่นๆนะซึ่งบางแสนเนี่ยแต่ก่อนทำมาบ่อยมากเพราะว่าแท็บเรียน เอ แบค บางนาใช่ไหมทุกมันก็จะใกล้ขับมาประมาณสามสิบนาทีก็คือได้กินข้าวแล้วอะแต่ว่าแท็บจะต้องไปร้านที่คุณหนูหลี่ไปก่อนเพราะว่าปลาหมึกย่างน่ากินมากฉันก๊อปคอนเทนต์เธอมาแล้วค่ะคุณหนูลี่ทุกคนเรามาอยู่กันที่ร้านนี้นะคะคุณหนูลี่เพิ่งมาถ่ายเจจอยล็อกสามสิบหกแท็บก็เห็นว่าน่ากินแท็บก็มาเลยค่ะแท็บอะนั่งอยู่ที่ล็อกที่ห้าคือเดินไกลมากรถจอดตรงนู้นก็ต้องมากินนะคะเออเพราะว่าปลาหมึกเขาดูใหญ่มากดู ให้ดู นี่พี่เขามีทริคด้วยนะเขาจะวางเหรียญไว้หนึ่งเหรียญขายดี ซึ่งตัวใหญ่มากนะทุกคนเท่าไหร่นะคุณโอ๊คสองร้อยเท่าไหร่นะสองร้อยแปดสิบบาทเออไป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 เดี๋ยวดูเขาย่างกันดีกว่าจ้ะ
อากาศมันร้อนใช่ไหม
เปล่ามันคือของโปรดไอติมกะทิ รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด
ก็เพราะเราเดินมาไกลฮะป้าเขาก็บอกว่าเนี่ยให้คนขับรถอ่ะกลับไปเอารถมาแล้วก็จะได้นั่งกินตรงนี้สิ
นี่คนขับรถ
เนี่ยคนขับรถตากล้องทุกอย่างแล้วโอเค
คืออากาศมันร้อนนะทุกคนแต่ว่าเมื่อกี้แดดก็ยังร่มๆอยู่พอเราลงมาเดินปุ๊บ
แดดแรงเลย หรือจะเอาอะไรหรือจะเอาฝน
ตอนแรกฝนมันปล่อยๆใช่ปะใช่ปะทำไงรู้ปะ ถึงแล้วอ่ะหยุดหน่อยเถอะ
มีเจลลี่ด้วยนะ
โหน่ากินมาก
อร่อยอร่อยเลยค่ะ
ราดแบบฉ่ำๆ มาอันนี้คือไมโครโฟนใส่ไมโครโฟนไว้เรามาชิมก่อนนะคะหนึ่งคำแรกให้ดูความใหญ่นะ ทุกคน โคตรฟิน ปังมาก สั่งชาเย็นกับกาแฟแล้วจ้า
เขาเป็นลาเต้ครับผม ลาเต้เย็นไม่เติมหวานเลยนะครับ
ต้องการกาแฟอย่างด่วน
ร้อน
<laughs> จัดไปเลยจ้าคนละแก้ว นี่ร้านนี้นะคะน่ากินมาก ชื่อร้านน้องมีตังนะคะนี่คือน้องมีตังใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ร้านเดียวตรงนั้นป่ะพี่
ใช่ค่ะร้านเดียวกัน
อ๋อ นี่ออกรายการด้วยนะจ๊ะมานี่ยำปลาดุกฟูน่ากินมาก ไก่ย่างและคอหมูย่างนะคะ อู้ นี่เรากินส้มตำในนี้นะคะส้มตำรสแซ่บนิดหน่อยมาส้มตำไทยไข่เค็มค่ะ มาแล้วจ้าเราจะมาสั่งอีกร้านหนึ่งนะคะเออมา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 นี่จ้าร้านป้าอ่างนะคะร้านนี้จะเป็นอาหารตามสั่งข้าวผัดต้มยำแล้วก็ เยอะมาก มาแล้วค่ะอาหารเรานะคะ ซึ่งเยอะมากๆมีทั้งไก่ย่างนะคะปลาหมึกย่างยำวุ้นเส้นรวมมิตรทะเลนะจ๊ะคอหมูย่างแล้วก็มีส้มตำไทยไข่เค็มแล้วก็ยำปลาดุกฟูมาเริ่มกินกันเลยดีกว่าอ่ะคุณโอ๊คเราจะกินอะไรก่อนคือแทบอะ
ไก่
ไม่ปลาหมึกย่าง
เอา
ปลาหมึกย่างคือที่สุดจริง
อันนี้คืออันนี้เพิ่งมาเลยสดๆร้อนๆ
ปลาหมึกย่างคือนุ่มสด
โอ้
อร่อยเหรอ
อืม
ซึ่งแทบก็จะนั่งแปลกๆนิดนึงนะทุกคนเพราะแทบใส่กระโปรงลืมคิดไปว่าต้องนั่งเก้าอี้อย่างนี้การมากินข้าวชายหาดบางแสนขาดอะไรไม่ได้รู้ป่ะเธอทิชชู่เปียก ซึ่งเห็นแทบกินแตกๆอย่างเงี้ยแต่ตัวเราไม่แตกเพราะว่าเรามี อมรี เอส เอส นะทุกคนตัวนี้นะคะคุมหิวอิ่มไวบล็อก burn ไขมันและแป้งนะคะที่สำคัญยังช่วยเรื่องการลดโซเดียมไม่ว่าจะกินอาหารทะเลก็มีโซเดียมกินยำก็มีโซเดียมกินอะไรที่มีผงชูรสก็จะมีโซเดียมนะทุกคนเพราะฉะนั้นนะอมรี เอส เอส ช่วยลดโซเดียมคุมหิวอิ่มไวบล็อก burn ไขมันและแป้งนะจ๊ะต้องไปจัดกันแล้วนะคะ คิว อาร์ Code อยู่ตรงนี้นะคะสแกน add ไลน์ไปได้เลยหรือว่าจะไปซื้อใน Facebook Page ไอ จี อะไรได้ทั้งหมดเลยนะคะขึ้นไว้ให้แล้วค่ะแทบอยากกินไก่ย่างมากเลยเธอส่งให้หน่อยได้ไหมคะ
อ่า
อุ๊ยอุ๊ยแต่ตรงเนี้ยขอกินยำนี้ก่อนหนึ่งคำ
อือหือ
ยำปลาดุกฟูร้านนี้ยำปลาดุกฟูกับส้มตำไทยไข่เค็มนะคะราคาอยู่จานละประมาณหนึ่งร้อยสิบบาทสองจานสองร้อยยี่สิบอืม
น่าจะเป็นตัวปลาดุกฟูมากกว่าปลาดุกฟูน่าจะอยู่ที่ร้อยยี่สิบ
หืม
ส้มตำอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท
อืม เขาไปออกรายการทีวีด้วยนะ
ในรายการทีวีเขามาที่นี่
เหรอ
เออ
อืมต้องมาถึงแล้วไก่ย่างในตำนาน มามาครับจับเองคุณโอ๊ค เดี๋ยวมันจะร่วงซะก่อน
ฮาซิบินยามากอะ
ทุกคนรู้ไหมไก่ย่างที่บางแสนหนังมันกรอบแล้วเขาก็จะมีน้ำจิ้มให้กินทั้งแบบสองแบบเป็นน้ำจิ้มหวานนะคะกับแจ่ว หืมหนังกรอบชอบมาก
อ้าว
ฟินทุกชั่วโมงเขาจะเปิดเพลงนี้บางแสนแสนสุข เพราะเมื่อกี้ได้ยิน หืม
เบิร์นก่อนนะ
ฟิน
อุ้ยนี่หนังล้วนๆเลยเบ๋เอาเลย
อ่ะมา
ดึงออกไปสิ เนี่ย
หนังกรอบๆจิ้มแจ่ว
อ่า
แต่จริงส่วนตัวแทบอะชอบจิ้มน้ำจิ้มหวานของที่นี่
อืม เข้าใจละ
น้ำจิ้มหวานของที่เนี่ยรสไม่เหมือนน้ำจิ้มแม่ประนอมนะ อืมอร่อยมันหวานหวานแต่ไม่หวานแบบมาก
เข้าใจแล้วว่าทำไมยูถึงยอมให้ขับมาให้เพื่อมากินไก่อ่ะ
หึ ฟินใช่ไหม
อืม
มาถึงเมนูต่อไปนะฮะยำวุ้นเส้นทะเล ปลาหมึกที่ให้ใหญ่นะกุ้งก็ค่อนข้างดีราคาที่เท่าไหร่นะคะคุณโอ๊คหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็คือราคาเท่ากับหุ้ยแต่แทบวุ้นเส้นแทบไม่มีเลยนะมีแต่ปลาหมึกจิ้มไปทางไหนก็เจอปลาหมึก คือเขาเน้นให้อาหารทะเลเยอะกว่า
วุ้นเส้น
ดูดิตักมามีแต่ ปลาหมึกนะคะ
อ๋อ
อืม อืม อันนี้ก็อร่อย
แล้วก็สั่งมากี่ร้านนะ
รสชาติจะกลางๆไม่ไม่เผ็ดมากร้านคุณแม่เนี่ยเขาจะจัดจ้านฉันชอบรสแบบนี้
อืม
รสยำปลาดุกฟูคือใช่เลย อือหือ
เราเดินทางมาถึงส้มตำยังยังเลย
ส้มตำได้ละ มา รสชาติกลางๆก็ก็คือส้มตำไทยไข่เค็มอ่ะก็จะหวานๆเค็มๆแต่อร่อยนะกินง่ายรสชาติกินง่ายเลยซึ่งร้านที่บางแสนคุณโอ๊คต้องบอกอย่างนี้ว่าเยอะมากนะ
อืม ใช่ครับ อย่างที่เห็นกันในคลิปนะ ร้านปลาหมึกเนี่ยจะอยู่ตรงล็อตสามสิบหก
อืม
บอกให้ว่าจอดรถอยู่ล็อตห้า
ใช่ รสปลาหมึกนี้คือดีต้องมาต้องมาลองดูดิโอ้โหแบบใหญ่มาก
อ๋อ
อร่อยอ่ะ ฟินมากใกล้กรุงเทพแล้วก็ค่อนข้างมาง่ายนะคะนอกจากมากินอาหารทะเลนะคะยังมีการไปไหว้พระวัดเจ้าแม่กวนอิมวัดนั่นนี่ด้วยป่ะเออใครที่แบบอยากสะเดาะเคราะห์ไม่อยากสะเดาะในกรุงเทพที่คนเยอะๆก็มาสะเดาะที่นี่อะไรเงี้ยเดี๋ยวจะลงคลิปให้อาหารลิงไว้นะตลกมากพีโดนลิงเกาะแปะ อือหือ คอหมูย่างนี่คือดีมาก โอ้คุณจะไม่กินอย่างอื่นเลยเหรอ
อืม
คุณกินไก่ย่างจะหมดจานแล้วอะ
ไม่ได้มันอร่อยมาก
อุ้ย เจอชิ้นขุมทรัพย์หนังล้วนๆ
ที่เห็นผมยืนโยนโยนอย่างนี้ถังขยะอยู่ตรงนี้นะ
เออใช่ถังขยะอยู่ข้างล่างนะ
อย่าตกใจนะผมโยนไม่ได้โยนใส่หาด
สนุกนะทุกคนอากาศก็คือดี ร้อนไหมร้อนแต่มันมีลมเรื่อยๆแบบก็เลยไม่ได้รู้สึกแบบร้อนมากอะ
อืม
แล้วมานั่งกินข้าวชิลๆสวีทกับแฟนเบาๆอย่างเงี้ย ปลาหมึกย่างคือดีมาก ฟินมาก
กินปลาเขาอร่อยมากเลย
หรอ
อืมติดใจอะไร
จริงๆอ่ะมาปิกนิกแถวนี้ใช่ป่ะ
อืม
ควรจะเอาส้อมไหม <laughs> ดูดิมันจะงอจะหักมันเนี่ย
ไม่ใช่พลาสติก
แต่จานที่นี่ใช้จานกระดาษหมดเลยนะ กุ้งตัวค่อนข้างใหญ่นะไม่เล็ก ฟินแล้วที่รัก
เป็น เอา
เจอไก่ย่างก็คือฟินแล้วใช่ปะ
อืม
โห
ว้าว
มองไหม อ่าวันนี้นะคะเราก็มาสนุกสนุกกันนะคะ ริมชายหาดบางแสนเนาะก็มาเดินกินหาของกินหลาย ๆ แบบนะคะ ใครที่อยากอยากมาบางแสนก็มาใกล้นิดเดียวนะคะ ร้านอาหารเยอะมากมีให้เลือกหลากหลายนะคะ ทั้งยำส้มตำไก่ย่างซีฟู้ดมีทุกสไตล์ที่คุณอยากจะกินเลย ถ้าใครอยากจะมานะก็ลองมากันดูเนาะแต่แนะนำให้มาวันธรรมดาวันเสาร์อาทิตย์คนเยอะมากเคยเห็นในคลิปนะซึ่งใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับด้วยนะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย